สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวขนมทางร้านนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นในรอบนี้นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นของแถมค่ะ ทุกๆการซื้อนะคะ ครบ 100 บาทนะ จะได้แถมไปเป็นเยลลี่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดป๊อปด้านในนะคะ แถมไปเลยนะคะ 1 ชิ้นนะ อันนี้นะคะมีมูลค่า 10 บาทนะคะ ทุกๆ 100 บาทก็จะได้ไป 1ห่อนะคะ ถ้าซื้อ 200 บาทก็จะได้ไป 2ห่อนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นในรอบนี้นะ โปรโมชั่นนี้นะคะจะจัดถึงวันเสาร์นี้นะคะ คือวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนะ ใครสนใจนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ จัดแค่ 4 วันเท่านั้นนะ ต่อมานะคะจะเป็นภาพสินค้าในรอบนี้นะคะ ก็จะมีของเป็นแบบตามนี้เลยนะ ใครอยากดูภาพชัดๆนะคะ หรือว่าใครนะสนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อค่ะ สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ID line นะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะที่เพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะคะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ มาเริ่มรีวิวที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นเยลลี่ติ่มซำนะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นกล่องเข่งแบบนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่ด้านในนะคะ ราคานะคะกล่องละ 5 บาทเท่านั้นนะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 7 บาท 3 ชิ้น 20 นะ สามารถซื้อคละกันได้นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบลูกอมแอปเปิลเขียวนะคะ ราคา 7 บาท 3 ชิ้น 20 ค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นเวเฟอร์โรลช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบเวเฟอร์แท่งใหญ่ด้านในนะคะแล้วก็จะสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคา 7 บาทนะคะ3ห่อ20 นะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ด้านนอกนะจะเป็นแบบคุกกี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะจะเป็นแบบไส้ช็อกโกแลตนะคะ 1ห่ออันนี้จะได้ 3 ชิ้นนะ มาร์ชเมลโล่สตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เขาทำเป็นแบบมาร์ชเมลโล่ลายสตรอเบอรี่แบบนี้ด้วยนะ ลายน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบเจลลี่แผ่นชานมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตัดซองนะคะ แล้วก็ดูดได้เลยนะคะ มันจะเป็นแบบแผ่นๆนะ แล้วก็จะเป็นรสชาติชานมนะคะ อันนี้ลองทานแล้วกลิ่นเหมือนชานมมากเลยนะ จะมี2รสนะคะ มีเป็น green tea กับ black tea นะคะ ราคา 7 บาทนะ3ห่อ20 ค่ะ โคนมาร์ชเมลโล่นะคะ ตัวนี้ด้านนอกนะคะ จะเป็นเหมือนโคนไอติมนะคะ ส่วนด้านในนะจะเป็นมาร์ชเมลโล่อยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะมี2รสนะคะ จะมีเป็นแบบรสบลูเบอร์รี่นะคะ กับช็อกโกแลตสอดไส้นะคะ ราคา 7 บาทนะ3ชิ้น 20 ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบเยลลี่ชิ้นเล็กนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 7 บาท 3 ชิ้น 20 นะ จะมีเป็นแบบรสนมเปรี้ยวอันนี้นะคะ รสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลายอวกาศอันนี้นะคะ กับลายผู้คุมด้วยค่ะ มาร์ชเมลโล่เสียบไม้นะคะ ราคา 5 บาทค่ะ เยลลี่ห่อนะคะ ราคา 5 บาทนะ จะมีเป็นอุนจิสอดไส้นะคะ แล้วก็จะมีลายคัพเค้กนะคะ ลาย brain หรือว่าสมองนะคะ กับลาย body นะคะห่อละ 5 บาทนะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ 10 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นลูกอมนะคะ อันนี้จะอยู่ในแพ็กเกจเหมือนเป็นสบู่แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลูกอมนะสามารถทานได้นะคะ มี 2 แบบให้เลือกนะคะ ราคานะคะกล่องละ 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นเจลลี่น้ำนะคะ ราคาห่อละ 10 บาทนะ มาม่าเผ็ดห่อเล็กนะคะ ตัวนี้ด้านในนะจะได้เป็นแบบก้อนมาม่ากลมๆอันเล็กๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ราคาห่อละ 10 บาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ ตัวนี้จะมีกระทะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเม็ดป๊อปให้นะคะ อย่างแรกก็จะโรยเม็ดป๊อปลงไปก่อน แล้วก็เอาเยลลี่วางด้านบนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเสียงซ่าๆนะคะ เหมือนตอนทอดไข่ดาวบนกระทะเลยนะคะ ก็จะเป็น pop candy แบบนี้นะคะ ราคาห่อละ 10 บาทนะ คุกกี้แกะน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นคุกกี้นะคะ รูปขนมน้ำตาล แล้วก็จะมีเป็นมีดจิ๋วให้ด้วยนะ เอาไว้แกะน้ำตาลได้แล้วก็สามารถทานได้จริง ๆนะคะ กล่องละ 10 บาทค่ะ Bubble Candy นะคะ หรือว่าเจลลี่เป่าได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะมาดูวิธีการเล่นกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะเขาจะมีหลอดให้นะคะ มีหลอดให้1คู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบเจลลี่นะคะ น้ำๆแบบนี้ เราก็สามารถเป่าแบบในรูปได้นะคะ แล้วก็สามารถทานได้จริง ๆ ด้วยนะ เป็นเหมือนลูกโป่งกินได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะมีเป็นรสนี้นะคะ นี่นะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะ มี2รสเหมือนกันนะคะ สามารถเลือกแบบได้นะคะ ราคานะคะ ถ้วยละ 15 บาทเท่านั้นค่ะ เยลลี่ซูชิแซลมอนนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเยลลี่นะคะ รูปซูชิแล้วก็เป็นหน้าแซลมอนแบบนี้นะคะ หน้าตาคือเหมือนของจริงมาก น่ารัก แล้วก็สีสวยน่าลองทานมากๆเลยนะ ราคานะคะชิ้นละ 15 บาทค่ะ ขนมน้ำตาลนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบในเรื่อง Squid Game นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมน้ำตาลแล้วก็จะมีเป็นเข็มให้ด้านบนนะคะ เราสามารถแกะได้นะคะ แล้วก็สามารถทานได้นะ มีเป็นลายสามเหลี่ยมนะคะ มีลายล่มนะ สามารถเลือกลายได้เลยนะคะ แคปภาพไปได้เลยนะ ลายดาวนะคะ แล้วก็จะเป็นลายวงกลมค่ะ ราคานะคะชิ้นละ 25 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 39 บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบนมกระป๋องแดงนะคะ เป็นนมชื่อดังของจีนนะคะ ตัวนี้เอาไปลองทานกันได้เลยนะ จะเป็นนมจีนแบบนี้นะคะ ราคานะคะกระปุกละ 39 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขนมล่าเถียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมจีนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบเส้นฝอยแบบนี้นะ ราคาห่อละ 39 บาทนะคะ เจลลี่บีบทานนะคะ อันนี้จะเป็นรสพีชนะ ขนมโอ๊ตนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรสดั้งเดิมนะคะ ราคานะคะ 39 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบขนมนะคะ ราคาห่อละ 50 บาทค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นเครปสอดไส้นะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ราคากล่องละ 50 บาทนะ สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเคลือบด้วยรสต่างๆนะคะ จะมีเป็นรสนมนะคะ กับรสชาเขียวนะ ราคาห่อละ 50 ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นขนุนอบกรอบนะคะ ราคา 50 นะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนุนแบบเดียวเลยนะคะ คุกกี้ชานมนะคะ ตัวนี้จะมี2รสนะ มีเป็นรส brown sugar นะคะ กับรสชานมนะคะ อันนี้ก็ราคา 50 บาทเหมือนกันนะ น่าลองทานมากนะคะ น้ำชานมนะคะ ตัวนี้นะจะได้ไป 3ห่อนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ โยเกิร์ตกรอบนะคะ จะเป็นแบบรสสตรอเบอรี่ล้วนนะ สตรอเบอรี่บอลลาวานะคะ ตัวนี้นะก็ราคากล่องละ 50 บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบขนมทางร้านนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ตามที่แจ้งที่ต้นคลิปนะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะที่เพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ